สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็เจอปัญหาอีกแล้วครับผม ก็ปัญหาที่ผมเจอก็คือ เห็นไหมครับ เข็มวัดความเร็วไมล์ความเร็วของรถนะครับผม ก็มันอาการมันประมาณว่าถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วจริงครับผม ความเร็วจริงก็อยู่ประประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เนี่ยฮะ แต่ว่าเข็มที่มันจะขึ้นน่ะ มันขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ว่าเราจะวิ่งความเร็วเท่าไหร่ มันก็จะขึ้นเหมือน เหมือนมันจะค้างอยู่ที่ประมาณนี้ครับผม ก็เลยลองไปหาข้อมูลว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็มาดูว่าเราจะซ่อมเองได้หรือเปล่า ซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ดูแล้ว คิดว่ามันน่าจะเกิดจากไอเซนเซอร์วัดความเร็วครับผม ที่มันอยู่ตรงที่เกียร์ใต้ท้องรถครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไอเซนเซอร์วัดความเร็วมันอยู่บริเวณไหนของเกียร์ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มุดลงมาดูใต้ท้องนะครับผม ไอเซนเซอร์วัดรอบความเร็วมันก็จะคือตัวนี้ครับผม ซึ่งผมก็แกะออกมาแล้ว แต่ว่าจะชี้ให้ดูว่ามันคือตรงส่วนเนี้ย ส่วนที่ปลายของเกียร์ชนกับเพลาครับผม เพลารถ ก็หน้าตาเซนเซอร์มันก็จะเป็นแบบนี้ นี้มีปลั๊กของมันด้วยนะ แล้วก็ถอดออกมาดูครับ ตอนถอดนี่ต้องระวังนะ เพราะว่ามีน้ำมันเกียร์อยู่ด้วยครับ เราก็ต้องหาอะไรมารองด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ตัวเก่าครับผม ก็เนี่ยแหละครับ ตัวนี้แหละที่มันคิด ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหา เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชิ้นนี้กันครับผม ก็สงสัยไหมครับว่าทำไมผมเลือกมองว่าไอ้ตัวนี้มันเสีย มันเช็คได้นะครับ โดยที่การเอาตัวมันนะครับ เสียบกับตัวปลั๊กมัน เสียบปลั๊กมันเข้าไปครับ แล้วก็ไปเปิดสวิตช์ออน แล้วก็หมุนที่ตัวเฟืองครับ หมุนที่เฟือง เข็ม เข็มวัดความเร็วอ่ะ มันจะ มันกระดิก ถ้าสมมติว่ามันไม่เสียนะครับ เข็มวัดความเร็วมันจะกระดิกนิดนึงครับ จะ เพราะว่าข้างในจะเป็นแท่งแม่เหล็ก ซึ่งมันจะมีเวลาหมุนก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก สนามไฟฟ้าก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาอ่อนๆ เข็มมันก็กระดิกนิดๆหน่อยๆครับ แต่อันเนี้ยหมุนเท่าไหร่เข็มมันก็ไม่กระดิกเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าแน่นอนแหละ ตัวนี้คงเสียแน่ๆ ผมก็เลยไปสั่งซื้อไอ้ตัวนี้มา มาเปลี่ยนครับผม อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ผมซื้อมาครับผม เมื่อเรามาเทียบดูครับ ลองหมุน หมุนเฟืองเนี่ย หมุนแกนมันครับผม ไอ้แกนเก่าของมันเนี่ยค่อนข้างแบบลื่นเลยครับ มันไม่มีความรู้สึกหนืด เลย รู้สึกมันหมุนไปแบบ ง่ายๆครับ เหมือนเหมือนแม่เหล็กมันไม่ดูดตัวตัวเฟืองครับ ไม่ไม่ดูดแกน แต่อันเนี้ย หมุนแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนมีแม่เหล็กดูด มีแรงแรง แรงดึงอยู่ฮะ แรงหนืดอยู่ ก็เลยคิดว่านี่คือความแตกต่างระหว่าง ของใหม่ของเก่า ถ้าของเก่าครับ รู้สึกมันจะมันลื่น แม่เหล็กมันไม่ค่อยดูดอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างของของเก่าที่ผมเห็นนะครับ ว่ามันแตกต่างกับของใหม่ยังไง ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปครับ แทนที่ของมันแล้วเดี๋ยว เราก็ไปเช็คเหมือนเดิมครับผม ก็เอาตัวนี้ไปเสียบเสียบที่เต้าเสียบที่ปลั๊กมัน แล้วก็เปิดสวิตช์ออน แล้วก็ลองหมุนดูครับ ซึ่งผมก็ ลองทำดูแล้ว มันก็เข็มไมล์เข็มความเร็วมันก็กระดิกนะครับ กระดิกขึ้นกระดิกลงกระดิกหน่อยๆก็คือมีความมีมีการเคลื่อนไหวครับ ซึ่งต่างจากอันนี้ อันนี้คือหมุนเท่าไหร่มันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ก็สรุปก็คือ เปลี่ยนตัวนี้ไปก็น่าจะหายครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ใส่แทนกลับไปที่เดิมครับ แล้วก็มาลองดูกันอีกทีว่ามันหายหรือไม่หายหลังจากที่ ประกอบอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ กลับเข้าไปติดตั้งแทนที่ของเก่า ตัวที่เสีย เราก็ หาน้ำมันมาชโลมตรงโอริงตรงนี้หน่อยก่อนสักหน่อยกันนะครับ ก็น้ำมันของมันเองนะครับ ต้องเป็นน้ำมันเกียร์ของมันเองชโลม ตรงโอริงแล้วก็ ใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เอากลับเข้าไปติดตั้งเหมือนเดิมครับ มันจะมีน็อตตัวนี้ยึดอยู่ตัวหนึ่งครับ ก็ไขตัวเนี้ยไขเข้าไขออกก็ก็ดึงจุดนี้ออกมา เวลาใส่ก็ใส่เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไป แล้วก็ปลั๊กก็เสียบไปเหมือนเดิม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับการเปลี่ยน เซ็นเซอร์วัดความเร็ว เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องมา เติมน้ำมันเกียร์ครับผม เพราะว่าตอนแรกที่เราถอดเนี่ยน้ำมันเกียร์มันไหลออก มัน มันล้นออก เดี๋ยวเราต้องเติมกลับเข้าไปให้ให้ได้ระดับเดิมครับ ก็เอาน้ำมันที่เราลองไว้นะครับ เติมกลับเข้าไป จริงๆแล้วผมก็กะว่าจะเปลี่ยน น้ำมันเกียร์ไปเลยครับ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่า ไอ ยังไม่มั่นใจครับก็คือยังไม่มั่นใจว่าเซ็นเซอร์นี้มันจะชัวร์ไหม ก็เลยเอาน้ำมันเกียร์เก่าใส่กลับเข้าไปไปก่อนครับถ้ามันยังใช้ไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้แล้วมันยังมันยังเป็นเหมือนเดิมก็ ก็คงต้องพึ่งช่างแล้วล่ะครับ ต้องเข้าอู่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราก็ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันเกียร์แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปลอง ลองเทสกันดูครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเติมน้ำมันเกียร์ครับผม อันนี้ก็เป็นน้ำมันเกียร์เก่านะครับที่ผม ถ่ายออกมาตอนเปลี่ยน ไอเซนเซอร์วัดความความเร็วครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอา สายต่อเข้าไปใน ช่องเติมของมันครับจุดเดิม ช่องนี้ ก็ สายก็จะเข้ามาอยู่ในรูเติมมันแล้วก็ มีลวดบังคับมันไม่หน่อยให้มันโค้งลงเข้าหาตัวตัวตัวนี้ฮะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาลมมา เติมลมตรงจุกลมนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ปั๊มลมเข้าไปข้างใน ในขวดนี้ครับเพื่อจะดัน น้ำมันเกียร์เข้าไปในตัวตัวเกียร์นะครับผม ก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมา ใช้ตัวนี้ดูครับ ดันเข้าไป ก็ อย่างนี้ ดันเข้าไปเรื่อยๆ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เติม น้ำมันเกียร์กลับเข้าไปแล้ว ก็เอาเท่ากับระดับ ตัวน็อตนะครับผม ก็ ล้นปุ๊บแล้วก็พอ โอเคครับเดี๋ยว ก็คงไปลองดูกันครับว่าไอ้เซ็นเซอร์ใหม่ที่เราเปลี่ยนไป มันจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ก็ถ้ามันยัง เป็นไปตามอย่างที่คิดก็จบอยู่ เดี๋ยวเราก็ต้องไปทดลองวิ่งกันดูครับผมว่ามันขึ้นตาม ตามความเร็วจริงหรือเปล่า ส่วนใต้ท้องรถนี่เราก็คง มีเพียงเท่านี้ครับผม หลังจากนี้เดี๋ยวเราไป ลองวิ่งกันครับ ก็ หลังจากที่เราไปลองวิ่ง ทดสอบดูแล้วครับ ปรากฏว่าครับ ไม่หายครับผม เราเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วครับ ตัวเซนเซอร์ไมล์ วัดความเร็วครับผมที่อยู่ที่เกียร์ครับ มันไม่หายครับ ถ้ามันไม่หายเนี่ยผมก็ ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ยังไงครับสงสัยคงต้องพึ่งช่าง พึ่งอู่แล้วครับแต่รถมันก็ยังขับได้ปกตินะครับ มันแค่ติดตรงที่ว่าความเร็วมันไม่ไม่ไม่ตรงครับผม เราอาจจะขับเร็วโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ครับถ้า ถ้าถ้าเข็มวัดความเร็ว มันไม่ตรงอย่างนี้ครับ แต่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่รอดครับผม แก้ปัญหาจุดนี้ไม่ได้ครับยิ่งเป็นด้วยระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ผลค่อนข้างค่อนข้างจะ มันซับซ้อนครับเรื่องไฟฟ้า ถ้ามันไฟฟ้ามันควบคุมด้วยกล่องด้วยฮะยิ่งไปใหญ่เลยครับผม ผมก็คงหมดปัญญาในการแก้ไขตรงจุดนี้ครับส่วนคลิปนี้ก็เสียใจเสียเวลากับการแก้ไขจุดนี้นึกว่าจะหาย ก็ หรือถ้ามีใครทราบข้อมูลว่าวิธีการซ่อมแก้ไขในจุดเนี้ย มันมีจุดไหนที่ต้องแก้บ้างก็แนะนำ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าถ้ามันยังแก้เองได้ผมก็ยังอยากจะแก้เองครับ แต่ถ้ามันลึกซับซ้อนมากเกินไปก็ ก็อย่างที่บอกครับก็คงไปที่อู่ที่ช่างที่เขาเป็นเชี่ยวชาญเฉพาะทางดีกว่าครับผม เจอคลิปหน้าเจอปัญหาอะไรอีกค่อยมาว่ากันทีครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ